ครับสวัสดีครับ วันนี้ตาก็ มาดูน้องเขานะครับเก็บยางป้านะครับเก็บยางป้า เขาก็เก็บยางเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปเอารถไถมาลากนะครับ เอามาลากนะครับ ตาก็มาถ่ายคลิปนะสวนยางป้าแล้วก็ จะไปปักเบ็ดนะครับนะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับ ได้ หกถังนะครับ หกถังถังที่หกไม่เต็มเท่าไหร่เนาะ อืมครับช่วงนี้ก็ราคายางก็ดีนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ แต่ก่อนไม่ถึงเนาะสามสิบบาทเนาะยี่สิบยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ด นี้ได้ได้ยินเขาว่า ได้ยินเขาว่า กิโลละสามสิบโอ้ ก็ได้หลายกิโลอยู่นะครับ ได้หลายกิโลอยู่นะครับ ก็นี้ก็ประมาณ พ่อน้องไปขายเมื่อวาน สามถัง ก็ได้เงินเกือบหมื่นเนาะ อันนี้ก็คงเป็นประมาณหมื่นกว่าบาทนะประมาณนี้นะประมาณนะครับประมาณ ก็อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งนะครับก็ ก็จะขายอยู่สองครั้งนะครับ นี่ก็เย็นนี้ก็เขาก็มากรีดใหม่นะครับมากรีดใหม่นะครับ เย็นนี้เขามากรีดใหม่นะครับ อันนี้เป็นสวนยาง ลุงพลป้าแตนนะครับเป็นสวนยางลุงพลป้าแตนเนาะ นี่น้องเขาเขาเป็นคนกรีดแบ่งกันนะครับแบ่งกันกับป้านะครับแบ่งกันกับป้า สวนยางนี่ก็ แต่ก่อนลุงป้าก็มากรีดประจำนะครับ แต่ทุกวันนี้ลุงป้าเขาก็ ไม่ได้มากรีดเนาะเขาก็มีภารกิจ ของเขา ก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากัน สวนยางจะมีอยู่ของ น้าตาย ป้าแตน ครับแล้วก็แม่น้องชมพู่นะครับ โน่นครับทุกวันนี้ก็พ่อน้องชมพู่เขาเขากรีด ตัดนะ ใต้เขาเรียกว่าตัดยางเนาะ ภาคอีสานครับกรีดยาง นี่ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็มันเป็นรายได้นะครับมันเป็นรายได้ ของชาวเกษตรกรนะครับ ชาวเกษตรกร แต่ช่วงนั้นลุงเขาก็รับงานเยอะเนาะกรีดสวนนั้นบ้างสวนนี้บ้างแต่ราคามันก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ อืมเราก็ทำไปพออยู่ได้นะพออยู่ได้ อืม ของหน้าฝน หน้าฝนก็ ไม่ได้ปลูกยางแต่ปลูกแล้วก็มัน มันก็ตายบ้างไม่ตายบ้างก็เลยตัดทิ้ง อืมก็ไม่รู้ว่าน้าแต่จะปลูกเอ่อ ก็มาทำคอกวัวใส่เนาะอืม ทำคอกวัวใส่ถ้าจะปลูกใหม่ก็ได้อยู่นะของน้าฝนก็สองร้อยกว่าต้นเนาะอืม ก็น้อยอยู่นะ แต่น้าฝนก็มีที่นาด้วยนะครับมีที่นาด้วย อืมเพราะว่าตาก็ตาก็ตาก็แบ่งให้ลูกทุกคนเนาะแบ่งมรดกตกทอดแบ่งให้ลูกทุกคน ก็ได้กันทุกคนนะครับ น้าแต่ก็ได้ ได้ที่นา ได้ที่นาน้าฝนก็ได้ที่ ปลูกยางก็ได้นะครับทำอะไรก็ได้ปลูกผักสวนครัวก็ได้นะครับน้าฝนนะครับ นะครับ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนโอ้ยถ้าหากได้เงินเยอะเหมือนทุกวันนี้ตาก็คงดีใจเนาะ แต่นี้ก็ไม่ว่าแล้วเนาะมันสมัยของใครของมัน ทำไปความคิดความรู้สึก ตาก็เพิ่งเอาวัวเข้าคอกเสร็จนะครับ เอาวัวเข้าคอกเสร็จ แล้วก็จะไปปักเบ็ดนะครับวันนี้จะไปปักเบ็ดด้วย เอาไว้ พรุ่งนี้เช้าจะได้ไป ไปยาม จะได้ไปจะได้ไปไปยามปลา ว่ามันจะถูกเบ็ดหรือเปล่านะครับ ก็คืนนี้ก็จะนอนนานะครับ จะเปลี่ยนที่นอนแล้วนะครับ จะออกมานอนอยู่นานะครับ นอนอยู่นา ก็เป็นเพื่อนลูกนั่นแหละเนาะเป็นเพื่อนลูก นอนอยู่บ้านก็หลายเดือนเนาะหลายเดือน นี่ก็ เตรียมแล้วครับเตรียมแล้วนะครับ ก็มี ก็มีปู แล้วก็มีปลาเข็งนะครับมีปูมีปลาเข็ง แล้วตรงนี้ก็มีจิ้งหรีดนะครับอืม จิ้งหรีดนะครับอืมจิ้งหรีดนะครับนี่ จะเอาไปใส่นะครับจะเอาเอาไป เสียบลอยนะครับเอาไปเสียบลอยเนาะ เอาไปเสียบลอย มันมันจะถูกปลา ปลาอะไร ส่วนมาก ปลาสูตร ปลาสูตร ปลากดนะครับ ปลาสูตรปลากด ปลาปากหอม แล้วก็ปลาช่อน นะครับ มันจะชอบถูกนะครับ เวลาเราเสียเสียบลอยนะครับ ส่วนปลาดุกปลาอย่างอื่นไม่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 ค่อยกินเหยื่อนะครับ แล้วก็การเสียบลอยจะ มันจะถูกเฉพาะช่วงนี้นะ ช่วงหน้า เดือนสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยนะ ตุลาพฤศจิกาธันวาเนาะประมาณนี้แหละ เขาจะเขาเขาจะปักเบ็ดจะถูกปลา ปลาขาวปลาเคิงแต่ปลาขาวไม่ไม่เคยถูกนะแต่ปลาเคิงเคยถูกนะเวลาเราเสียบลอยเนาะ อืมก็ปลากดก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็วันนี้ก็ครึ้มๆนะครับ ครึ้มๆอืมฝนก็ไม่ตกแต่มันครึ้มนะครับอากาศดีมากนะครับอากาศดีนะครับอืม ก็ดีแล้วฝนไม่ตกถ้าฝนตกตาเปียกแน่ๆนะครับ เปียกแน่ๆเพราะว่าอะไร ที่ระเบียงมันมันมันไม่มีฝามันไม่มีฝา อืมตาก็นอนที่ระเบียงแหละ เดี๋ยวตามาจากปักเบ็ดก็ จะทำที่นอนเดี๋ยวคืนนี้ก็จะขึ้นไลฟ์สดที่ นี่แหละที่เถียงนาเนี่ยเนาะที่เถียงนาเนี่ยเนาะอืม ก็ อยู่นี่ก็มีเพื่อนอยู่ก็มี พ่อสดิ้งนะอ่าแล้วก็น้าตายที่มากรีดยางเนาะ ที่มากรีดยางตัดยางก็มีน้าตายมีพ่อสดิ้ง แต่น้าตายเขาก็คงกรีดตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะอืม ก็ นั่นแหละ แต่ละคนแต่ละครอบครัวก็ยุ่งกับการงานเนาะ วิ่งตามเงินนะครับวิ่งตามเงินถ้าเราไม่ได้เงินก็โอ้ย มันมันยากนะครับมันยากนะครับ นี่น้าต่ายก็จะ กลับแล้วครับน้าต่ายก็ เอารถไถขึ้นมาแล้วนะมั้ง เก็บยางแล้วเก็บยางพรุ่งนี้เช้าก็ขายแล้วครับ อืมขายแล้ว แต่น้าต่ายก็จะได้เยอะอยู่นะจะได้เยอะอยู่นะเพราะว่า อ่าน้าต่ายก็ หลายต้นเนาะเกือบห้าร้อยหกร้อยต้นเนาะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ